สวัสดีครับ พบกับช่องพาหาพาม่วน มื้อนี้เฮาก็จะพามาเบิ่งเรือนะครับ โตท้องแบน โตรุ่นนี้เป็นท้องแบนบล็อก 7 เมตรเคิ่ง เอ้ย 7 เมตร 20 นะครับ แต่ว่ามาย่นเข้าเหลืออยู่ 6 เมตรเคิ่งนะครับ ย่นเข้ามา 6 เมตรเคิ่ง นี่ครับ วิธีย่น นี่ครับ ตัวเต็มบล็อก ตัวเต็มบล็อกสิเป็นสีดำ ตอนนี้เฮาก็ย่นเข้ามานะครับ วันนี้เฮาก็จะมาเชื่อมยึดนี่ครับ เชื่อมยึดนี่ครับ เชื่อมยึด ตัวนี้ก็ส่วนปิดทองนะครับ เป็นสีขาวๆ นี่ สีของไฟเบอร์ แล้วก็โตพินด้านบนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เฮาก็จะหล่อส่วนทางหน้า หล่อส่วนทางหน้าทางหลังนะครับ เอามาหล่อแล้วเฮาก็จะมาปิดร่องนี่ครับ ปิดร่องนะครับ หล่อแล้วก็จะมาปิดร่อง บัดนี้ก็ นี่ครับ วิธียึด ยึดแข็งนะครับ เฮาก็ใส่เป็นโค้งแบบนี้ คือรุ่นเก่าจะเป็นไม้ขาว ไม้อันนี้มันบ่แข็งนะครับ ถ้ารุ่นนี้เฮาก็เอาไฟเบอร์หุ้ม มันก็เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ นี่ครับ หม่องเฮ็ดเรือหม่องใหม่กว้างกว่าเก่า มันก็ได้ขึ้นพร้อมกันนะครับ เฮ็ดเรือมันก็จะได้ไวขึ้นนะครับ ตัวนี้คั่นนะครับ ตัวที่เฮ็ดแล้วแต่ว่าก็ยังบ่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 6 เมตรเคิ่งคือกัน แต่ว่าเพิ่นเอาและละสองลำนี่ นี่ครับ เวลาเฮาใส่คั่นนะครับ นี่ครับ ใส่คั่น เฮาก็จะมีตัวนี้ตั้งขึ้นมารับพินอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ตัวที่ผูกเชือกล่ามโซ่ที่ถามหากันหลายๆ นะครับ ว่าสิผูกเชือกไสล่ามโซ่ไสนะครับ นี่ครับ จะเป็นตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้คั่น แล้วก็ตัวนี้ก็มีวาล์วคือเก่าล่ะครับ มีวาล์วคือเก่า นี่ครับ ตัว 6 เมตรเคิ่งเฮาก็จะได้มาต่อกันแบบนี้นะครับ เฮาหล่อหัวหล่อท้ายเฮาก็จะได้มาต่อกันแบบนี้ แต่ว่าการเชื่อมต่อ ผมจะเชื่อมต่อทางในนะครับ เป็นเนื้อไฟเบอร์ เนื้อตัวเดียวกัน บัดนี้ด้านนอกนี่ก็คือมาขัดเก็บสีนะครับ ขัดเก็บสีนี่ครับ สองฝั่ง บัดนี้ตัวด้านท้ายที่เฮาปิดนะครับ ที่เฮาปิดว่าหั่น มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ พอเห็นบ่ครับ นะ อาจจะย้อนแสงจักหน่อย นะครับ เดี๋ยวเบิ่งข้างนี้ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ บัดนี้เฮาเชื่อมทางในแล้ว ตัวนี้ก็เหลือแต่เนื้อสีนะครับ เอาสีมาเก็บตัวนี้ ส่วนนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับไว้ผูกมือจับเครื่องเรือนะครับ ผูกจองไว้ คือถ้าเฮาบ่อยากเก็บหางนะครับ เฮาก็ผูกจองตัวนี้ไว้ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเรือ 6 เมตรครึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้นี่เป็น 7 เมตร 20 นะครับ รุ่นนี้เป็น 8 เมตร 15 จะท้ายตัดคือกันเลย แต่ว่าพินสีแดงครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท้องกลมนะครับ รุ่นท้องกลม 7 เมตร 20 นี่ครับ ตัวนี้ส่วนพินมัน นี่ครับ ตัว 7 เมตร 20 ของเฮา นี่ครับ ตัวนี้คือแล้วแล้ว สองลำนี้แล้วแล้วครับ ตัวนี้คือเป็นเรือแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 8 เมตร 15 นะครับ 8 เมตร 15 ตัวสีแดงนี่ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมสิบอกอัตราส่วนผสมน้ำยานะครับ สำหรับคนที่เบิ่งใหม่นะครับ อัตราส่วนผสมน้ำยา ตัวนี้ ขันใบละ 10 บาทหรือ 20 บาทนี่แหละครับ ขันมีหูนะครับ ถ้าสมมติเฮาใส่น้ำยา ใส่น้ำยาเคิ่งหนึ่ง ใส่น้ำยาเคิ่งหนึ่งของขันตัวนี้นะครับ ของขันตัวนี้ ตัวเร่งเฮาก็จะใส่ประมาณเคิ่งฝา M100 นะครับ เคิ่งฝา M100 สำหรับอากาศแบบนี้ อากาศแดดแน่ฮ่มแน่ ก็ถ้าฮ้อนแฮงๆ ถ้ามันแห้งเร็ว คือถ้ามันฮ้อนแฮงนะครับ เฮาก็ลดตัวเร่งลงมาอีก เพราะว่าการสมบ่ต้องสมหลายนะครับ สมเทื่อละหน่อยเอา นี่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท้องกลมนะครับ รุ่นท้องกลมมีร่องรีดน้ำทั้งข้างคือกัน น้ำสิบ่หันเข้าเรือนะครับ ตัวนี้ร่องรีดน้ำหลายแน่ ร่องรีดมีทั้งร่องล่างร่องข้าง แล้วก็กันตัวพินอีกนะครับ ร่องรีดน้ำ นี่ครับ ดูตัวนี้ไป ร่องรีดเห็นบ่ครับ มันสิมีอยู่สี่ร่อง สามร่อง สี่ ห้า กับตัวขอบสีขาวนี่ครับ เป็นห้าร่องนะครับ เทื่อแล้วเบิดแล้ว เฮาก็มาโป้เก็บรายละเอียดนี่ครับ เห็นบ่ครับ ตัวสีขาวๆนะ นั่นคือโป้เก็บรายละเอียด ตัวสีขาวตัวนี้บ่แม่นนะครับ นี่ตัวสีขาวตัวนี้จั่งสิแม่น นี่ครับ สีขาวตัวนี้ เก็บแล่นรอบเรือเลยนะครับ ไปรอบเรือเลย ตัวนี้คือเก็บงาน เก็บความสวยงาม มานี้ด้านจับด้านขอบ นี่ตัวนี้เฮาก็มือจับได้นะครับ เวลาสมมติ ถ้ารุ่นเก่ามันจะบ่มีบักให้จับแนวนี้ มันจะกลมไปเลย มันจะบ่มีหม่องจับ ตัวนี้จะล้วงมือจับพอดีเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไผมักจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่ง หรือผู้ใดสนใจเรือ หรืออยากได้ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับเรือนะครับ โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 086 254 1627 นะครับ เรืออุบลนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็อำลาพาจากกันเท่านี้ครับ ครับผม สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ